KEERIN Channel ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้บ่ายสามบ่ายสี่โมง พามาดู sany sy สองหนึ่งห้า ซี นะครับ อของ เสียพลนะครับ กำลังลอกสระประปานะครับ ไม่มีน้ำนะครับ แห้งขอดนะครับ จำเป็นต้องล้วงลงไปอีกนะครับ sany ตัวนี้บุ้งกีหนึ่งคิวนะครับ ตัวใหญ่ นะครับ ห้องตัวสูงนะครับ เครื่องมิซูบิชินะครับ ปั๊มคาวาซากิ เค ห้า วี นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นรองลงมาจากตัว Ace นะครับ ตัว เอส วาย สองหนึ่งห้า เหมือนกันนะครับ C ที่เป็น เอ ซี อี นะครับ จุดทำงานแต่เมื่อวานนะครับ ยี่สิบเมตรนะครับ ยาวร้อยเมตร ลึกสามเมตรนะครับ รถมาได้ เกือบเกือบปีนะครับ มีลายแยกมาด้วยนะครับ ดินดีนะครับ เต็มอุ้มบุ้งกีใหญ่ฝนตกมาทั้งสองวันเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะว่าไงนะครับ แต่ผมว่าตัวนี้อาร์มไวเหมือนกันนะครับ อาร์มยก อาร์มแล้วก็ยกดีดเข้าดีดออกไวนะครับ คล่องตัวอยู่พอสมควรนะครับ ตัวนี้ผมว่าไวอยู่นะฮะ บางคนอาจจะว่าช้านะครับ แต่ผมว่ามันใช้ได้เลยนะครับ ความไว ประหยัดน้ำมันนะครับ <coughs> ดูแล้วโครงสร้างคล้ายๆกับ อ่า Mark Six เลยนะฮะ แต่ปั๊มจะเป็นปั๊มตัวใหม่กว่านะครับ น่าจะเป็น เค ห้า วี นะครับ ถ้าจำไม่ผิด ลายแยกนะครับ ติดตั้งมาพร้อมนะครับ บุ้งกี๋หนึ่งคิว โครงสร้างใหญ่อยู่นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามผมนะครับ ช่อง KEERIN Channel นะครับ ก็เดี๋ยวจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะหารถทำงานมาให้ดูชมนะครับ เรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ